คลิปนี้ผมจะพาพี่น้องมาชมการไหว้ครูหมอหนังตะลุงนะครับ คลิปนี้ก็ถ่ายไว้นานแล้วเลยครับตั้งแต่เดือนเมษายน พิธีไหว้ครูหนังตะลุงที่บ้านหนังเบิร์ดฟ้าดาราศิลป์ ที่ตำบลป่าตองอำเภอกะทูจังหวัดภูเก็ต เมื่อวันที่ 27 เมษายน พุทธศักราช 2566 ตรงกับขึ้น8ค่ำเดือน 6 เลยพี่น้องครับ บ้านผมนี่ก็นับถือทั้งครูหมอหนังและครูหมอมโนราเลยครับจะจัดไหว้ครูทุกปีในเดือน 6 หรือเดือน 9 หรือว่าเดือน 11 แล้วแต่ทางเจ้าบ้านสะดวกนะครับบ้านผมนี่ไหว้ทุกปีการไหว้ครูหมอหนังและครูหมอมโนราคือการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อครูหมอตายาย ที่พวกเราลูกหลานเคารพและนับถือ มาตั้งแต่บรรพชน รุ่นพ่อเฒ่าแม่เฒ่ารุ่นปู่ย่าตาทวดปีไหนเงินดีต่างดีเราก็ให้กินกันในโรง ปีไหนที่ไม่ขายครองตัวก็ให้กินกันหน้าหิ้งรับหน้าที่เป็นเจ้าพิธีโดยกับผมเองเลยครับนางเบิด เจ้าบ้านทำพิธีเองนะครับเมื่อถึงเวลานกชุมรังแล้วก็ ทำพิธีเริ่มในการไหว้ครูเมื่อเสร็จสิ้นพิธีการไหว้ครูและเซ่นไหว้ต่อครูหมอตายายแล้วก็ทำพิธีในการ ปลุกเสกนะครับรูปฤาษีและรูปนางกวักทั้งเป็นแบบนางวัวธรรมดาและนางวัวลูกติดนะครับ นี่ก็เป็นวาระที่สองแล้วพอวาระแรกนี่ ทานอาจารย์สุนทรและทานอาจารย์ประกอบได้ทำพิธีไปแล้วเลยครับ ที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช ผมก็ได้เก็บภาพบรรยากาศของวันนั้นมาฝากท่านก็ได้ทำพิธีเบิกปากเบิกเนตรใส่ถาดอย่างครบถ้วนแล้วก็ วาระต่อไปก็คือกับผมเลยครับแป้งที่เจิมในครั้งนี้ก็ผมเอาน้ำมันนะครับที่ผมได้สะสมเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเสน่ห์เมตตาเกือบ100 ชนิดนะครับเอามาผสม ไว้ในแป้งเจิม แล้วก็ทำการเจิมให้เป็นสิริมงคลนะครับ ทุกๆตัวที่ทุกท่านบูชาไปนะครับ ก็มาจากสีผึ้งและน้ำมันเสน่ห์หลายร้อยชนิดนะครับเมื่อเสร็จพิธีตรวจน้ำเสร็จเราก็ทำการแพ็คของให้กับท่านลูกค้าทุกคนทุกท่านที่ได้สั่งกันเข้ามาเพื่อนำไปบูชานะครับ ก็เศษหนังเล็กๆนี่ผมก็ไม่ได้ทิ้งพี่น้องเนี่ยมาแก้เป็นรูปฤาษีเพื่อให้ลูกค้าที่งบน้อยเนี่ยเขาได้บูชานะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เปิดได้บูชาเป็นทางการที่เลยครับเนี่ยถ้าเทียบกับดาด AC ก็ใหญ่ว่านิดเดียว ตอนนี้ก็แพ็คของส่งให้ลูกค้าทุกคนทุกท่านนะครับ ก็กราบขอบพระคุณมากๆที่พี่น้องได้บูชากันไปจากใจหนังเบิร์ดครับ